7 สิงหา ป.ปลา มาขายเหรียญ EP ที่ 69 อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ขอบคุณครับ สวัสดี FC ผู้ติดตามช่องของ ป.ปลา ศึกษาแบงค์เหรียญโบราณทั้ง ท่านหญิงแล้วก็ท่านชายฮะ สวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านเลยฮะEP นี้ ป.ปลา มาขายเหรียญอีกแล้ว เป็น EP ที่ 69 นะ เป็น EP ที่ 69 ในวันที่ 7 สิงหาคมปีพ.ศ. 2565 ป.ปลา มาขายเหรียญฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ป.ปลา นั้นมีเหรียญอะไรมาจำหน่ายขายแบ่งปัน เผื่อว่าตรงกับที่ใครหลายๆคนอยากจะได้ไปเก็บสะสมเนาะประมาณนั้นนะฮะก็ มี หลายรายการอยู่พอสมควรฮะถึงแม้ว่าจะมีไม่มากอะไรประมาณนั้นแต่ก็มีหลากหลายก็เอามาแบ่งปันกันเนาะ ใครหลายๆคนใครอีกบางคนที่อยากได้ก็ลองดูนะฮะดูคลิปจบก็ลองไลน์เข้ามาหรือว่าในรายการที่ป.ปลาตั้งไว้นั้นมีไม่ตรงกับที่แฟนรายการ อยากจะได้ก็ลองไลน์เข้ามาพูดคุยมาถามน้องแอดมินกันดูนะเพราะว่า ก็เต็มพื้นที่ท่านผู้ชมนะเต็มพื้นที่โต๊ะขนาด กลางขนาดใหญ่ๆพอสมควรที่ป.ปลาวางไว้ก็รู้สึกว่า จะ พื้นที่อาจจะไม่ค่อยพอสักเท่าไหร่ นะก็ลองไลน์เข้ามานะฮะเหรียญไหนที่ท่านดูจบเหรียญไหนที่ไม่มีตามที่ท่าน อยากจะได้ก็ลองไลน์มาถามน้องแอดมินดูเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันก่อนเลยเนาะเรามาเริ่มกันก่อนเลยเผื่อ ใครนั้นมีเวลาน้อย FC ท่านใดมีเวลาน้อยก็ ดูจบก็จะได้ไปทำงานกัน ก็ทักทายกันเล็กๆน้อยๆพูดคุยกันก่อน ท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเรามาดู ลองดูตรงนี้เนาะเป็นรายการแรกเปิดงานเลยฮะก็เป็นเหรียญ25 สตางค์ฮะปีพ.ศ. 2530 เรามีกันอยู่ประมาณเหลืออยู่ประมาณ4เหรียญได้ท่านผู้ชมนะก็ใครอยากได้ฮะเหรียญละ เป็นสภาพผ่านการใช้งานนั่นแหละอ่ะปกติก็ 70-80 คลิปนี้ป.ปลาขายให้60 บาท ต่อมาฮะต่อมาก็เป็นเหรียญ50 สตางค์หายากติดอันดับที่2ก็ ใครอยากได้นะฮะ2แถวล่างนี่นะฮะเหรียญละ70 บาทฮะ70 บาทเราใส่ตลับให้พร้อมเลยนะฮะใส่ตลับเรียบร้อยละอ่ะโอเคเนาะ ผ่านไป2รายการละ2รายการต่อมาท่านผู้ชมอ่ะเราไล่ลงแถวนี้มาเลย นี่คือเหรียญ5 บาทฮะเหรียญ5 บาทปีพ.ศ. 2540 6สภาพสวยฮะเหรียญนี้ ยังดูดีอยู่เนาะผ่านการใช้งานฮะยังดูดีอยู่ป.ปลาใส่ตลับให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ เพื่อง่ายต่อการไปเก็บรักษาท่านผู้ชมเนาะก็ใครอยากได้นะอ่ะป.ปลาขายให้เหรียญละ เอา550แล้วกันเหรียญนี้ท่านผู้ชมเนาะเอา550ประมาณนั้นนะฮะประมาณนั้น ต่อมาท่านผู้ชมฮะ เหรียญที่ป.ปลาเคยประกาศรับซื้อไปส่งออเดอร์เขา ท้ายที่สุดแล้วก็มีแฟนๆรายการนั้นก็มาเข้ามาดูนะมาดูกันก็ หลังจากให้ออเดอร์วันละเหรียญหนึ่งอะไรหนึ่งก็บางทีก็ไม่ได้ให้ฮะแต่ว่าพอเหลือจากออเดอร์ป.ปลาก็เหลือเหรียญหนึ่งป.ปลาก็มาขายฮะเหรียญนี้ใครอยากได้ฮะเหรียญละ600โอเคนะฮะเป็นเหรียญที่ ผ่านการใช้งานฮะ ก็ผลิตออกมาเป็น100 กว่าปีแล้วแหละเนาะ ป.ปลาว่าใครที่ชอบสะสมนะฮะก็ผิวพรรณก็ประมาณปั่นนี้นะฮะอ่ะเนาะถ้าสวยๆราคาก็6 7 700 800เป็นพันเนี้ยท่านผู้ชมเป็นพันเนี้ย รู้สึกว่าจะมีแฟนๆรายการมาขอแบ่งปันเดี๋ยวป.ปลาจะทำการประกาศรับซื้อแบบ เป็นทางการแล้วก็ คล้ายๆว่าต้องประกาศรับซื้อเพิ่มไปใหม่เพราะว่ายังมีใครหลายๆคนนั้นอยากได้ฮะ เดี๋ยวป.ปลาจะทำข้อมูลประกาศรับซื้อใหม่โอเคนะเนาะประมาณนี้ฮะเหรียญนี้ป.ปลาขอเหรียญละ600โอเคนะฮะ ใครอยากได้ก็ลองติดต่อเข้ามานะติดต่อเข้ามา เหรียญอะไรที่ไม่มีในรายการในวันนี้ก็ไลน์เข้ามาถามน้องแอดมินได้นะฮะ อ่ะท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญ1 บาทปีพ.ศ. 2520แล้วท่านผู้ชมนะก็ เกาะติดกันมาเรื่อยๆฮะเวลาส่งเหรียญหลักๆมาเนี่ยก็เจ้าของเหรียญก็จะขอฝากมา ฝากมาฮะ ป่าก็น้องเขาก็รับไว้ถ้ายังไม่ได้เท่าไหร่ก็รับไว้เพราะไม่ใช่เหรียญยอดนิยมนะท่านผู้ชมฮะ ถ้าเข้ามามากๆก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ ก็น่าจะฝากติดมากับน้อง แอดมินเขาก็รับไว้ประมาณนั้นอ่ะเหรียญละ5 บาทฮะเหรียญละ5 บาทโอเคเนาะใครอยากได้นะฮะต่อมาฮะต่อมาก็เป็นเหรียญ1 บาท ปีพ.ศ. 2525 หลังวัดพระแก้วฮะเราจะเห็นว่าติดกันมาทุกคลิปนะท่านผู้ชมนะประมาณนั้นเนาะ อ่ะโอเคฮะอันนี้เหรียญละ6 บาทนะฮะเหรียญละ6 บาท ท่านผู้ชมฮะ ตรงนี้เป็นเหรียญ2 บาทฮะเหรียญ2 บาทคละวาระนะฮะ รู้สึกว่าเหรียญละ8 บาทฮะมีคละวาระให้โอเคเนาะใครอยากได้ก็ไลน์เข้ามา ใครที่อยากซื้อเป็นเหรียญต่อเหรียญ ก็มาจับจองพูดคุยกับน้องแอดมินเอานะฮะอ่ะอันนี้คละวาระเหรียญ2 บาทที่ระลึกนะฮะเหรียญ2 บาทที่ระลึก ประมาณนั้นนะฮะ โอเคนะฮะท่านผู้ชมฮะแล้วก็มีตรงเนี้ยอ่ะเราทำแบบไม่ซ้ำวาระไว้ให้เนาะก็มีอยู่ประมาณ2 4มีอยู่6วาระ7วาระต่อ6 7วาระต่อ1ชุดนะฮะก็ มีอยู่2ชุดนะฮะ ประมาณนี้หรือใครอยากได้เพิ่มเติมก็ลองไลน์มาถามน้องแอดมินดูเนาะโอเคนะท่านผู้ชมก็เหรียญละ8บาทอะไรประมาณนั้นนะฮะประมาณนั้นใครอยากได้ไลน์เข้ามาเหรียญละ15บาทฮะท่านผู้ชมสำหรับเหรียญ5บาทเรือหงส์ปีพ.ศ. 2530ฮะเหรียญละ15บาท เท่านั้นเองใครอยากได้ ก็ ติดต่อเข้ามานะติดต่อเข้ามา ท่านผู้ชมฮะนี่เป็นเหรียญ10บาท2สีที่ระลึกฮะ เมื่อวานเข้ามาเป็นพันเหรียญเลยเข้ามาเป็นพันเหรียญแต่ก็ น้องเขาก็จัดส่งไปบ้างแล้วนะฮะแล้วก็ให้น้องๆเข้ามาทำชุดไว้ให้นะฮะทำชุดไว้ให้ โอเคนะท่านผู้ชมฮะก็มีอยู่เมื่อวานเข้ามาเยอะมากท่านผู้ชมก็เลยมาจัดได้หลายชุดหน่อยเนาะแบบไม่ซ้ำวาระนะฮะก็มีอยู่2 4 6 8 10 12 14ประมาณ15 16วาระท่านผู้ชม15 16วาระแบบไม่ซ้ำนะฮะแบบไม่ซ้ำมีอยู่1 2 3ประมาณ4ชุดนะท่านผู้ชม ประมาณ3ชุดฮะนะ3ชุดสำหรับเหรียญไม่ซ้ำวาระนะฮะ ชุดละ16วาระหรือว่า16เหรียญ โอเคนะใครอยากได้นะใครอยากได้ก็ไลน์กันเข้ามานะสภาพก็เป็นผ่านการใช้งานนะท่านผู้ชมผ่านการใช้งาน แต่ปาเอามาทำแบบไม่ซ้ำฮะมานั่งคัดพากันมานั่งคัดแบบไม่ให้ซ้ำวาระเท่าที่จะทำได้นะมีอยู่ฮะ16 15 16วาระ ไม่ซ้ำนะฮะต่อ1ชุดมีอยู่3ชุดฮะอ่ะเนาะมีอยู่3ชุด โอเคเนาะใครอยากได้ฮะเหรียญนึงก็ประมาณ18บาท18บาทประมาณนี้นะ อยู่ประมาณนี้ โอเคท่านผู้ชมฮะ ต่อมาฮะเป็นเหรียญที่อ่ะปอปาก็ยังทำต่อฮะสำหรับเหรียญพระราชินีเนาะเหรียญพระราชินี ใครอยากได้ฮะก็มีอยู่ประมาณ10กว่าเหรียญเช่นเดียวกันแถวนี้นะฮะแถวนี้ พระราชินีนะฮะแถวนี้มีอยู่ประมาณ10กว่าเหรียญเช่นเดียวกันใครอยากได้ฮะก็ติดต่อกันเข้ามาติดต่อกันเข้ามานะฮะ โอเคนะท่านผู้ชมฮะต่อมาก็เป็นเหรียญ สองพระองค์ฮะ มีสองพระองค์อยู่บนหน้าเหรียญก็จะเป็นเหรียญรอ5บ้างเหรียญรอ9คู่กันอะไรประมาณนั้นนะท่านผู้ชมนะฮะก็ลองดูเนาะใครอยากได้ก็ลองไลน์เข้ามา ไลน์เข้ามาติดต่อกับน้องแอดมินเขาเอาเนาะครับประมาณนั้นนะฮะ ก็มีอยู่ สักประมาณ14-15เหรียญประมาณนั้นนะฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวเราขยับต่อมาเลยฮะก็เป็นเหรียญ50 ปีคณะกรรมการการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติประมาณนี้นะฮะก็เมื่อวานเข้ามาหลายเหรียญฮะ เข้ามาหลายเหรียญใครอยากได้ก็มีอยู่1 2 3 4 5 6 7โอ้โหท่านผู้ชมเป็นประมาณ 7-8 เหรียญเลยนะสำหรับส่วนที่ปาเอามาตั้งโชว์เพื่อโฆษณาประกาศขายกันแบบนี้นะมีอยู่ประมาณ 7-8 เหรียญฮะก็เหรียญละ60 บาทเหรียญละ60 บาท อันนี้เราใส่ตลับให้พร้อมเลยยังไงปอปาก็ไม่มั่นใจน่าจะใช่เนาะเพราะเป็นเหรียญตัวที่ติด top ที่ทำไว้เนี่ยท่านผู้ชมปอปาก็พยายามจะใส่ตลับไว้ให้นะฮะเนาะ ประมาณนั้นนะฮะมีอยู่7เหรียญ8เหรียญฮะสำหรับ50 ปี การพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติประมาณนั้นนะฮะเหรียญละ60 บาท ท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวต่อมามาดูตรงนี้ก็จะเป็นเหรียญ รู้สึกว่าจะมีอยู่2เหรียญฮะสำหรับเหรียญน่าจะเป็น พระคินีเธอประมาณนั้นนะฮะ โอเคนะมีอยู่2เหรียญเหรียญละ80 บาทฮะเหรียญละ80 บาทสำหรับคลิปนี้นะฮะ ราคาขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญท่านผู้ชมฮะแต่คลิปนี้อ่ะเป็นสภาพผิวที่ระดับนี้ปะป่าก็ขายให้เหรียญละ80 บาท เพราะก็ซื้อเข้ามาประมาณ 50-60 บาทแล้วท่านผู้ชมเนาะ โอเคนะฮะแล้วก็มามีอ่ะ100 ปีโรงพยาบาลกลางฮะ แมลงนะท่านผู้ชมเยอะมากบ้านประปาเนี่ยเยอะมากครับเพราะฝนยังตกอยู่บางครั้งฝนไม่ตกก็ยังมีแมลงเพราะบ้านอยู่ด้านหลังที่เป็นป่ากับแม่น้ำประมาณนั้นนะฮะ อ่ะโอเค500 ปีโรงพยาบาลกลางมีอยู่1เหรียญก็60 บาทเช่นเดียวกันฮะ คลิปนี้เหมา60 บาทไปเลยฮะเนาะสำหรับเหรียญตัวเด็ดๆที่ประปาจัดไว้ประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็ท่านผู้ชมฮะมีอยู่2ชุดสำหรับเหรียญ8อันดับหายากฮะมีอยู่2ชุดอ่ะใครอยากได้ฮะ เป็นสภาพผิวที่ ก็ผ่านการใช้งานท่านผู้ชมเนาะหลักๆปาก็ขายออกในชุดละ350ฮะเพราะว่าถือโอกาสนำเหรียญแต่ละชนิดราคาวิ่งเข้าหากันแล้วก็เอามารวมตัวทำเป็นชุดเนาะเผื่อมีใครอยากได้นะฮะก็มีอยู่2ชุดนะฮะมีอยู่2ชุดประมาณนั้นนะฮะ ชุดหนึ่งก็ราวๆ200 350ท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมฮะเหรียญสวยๆเนี่ยถ้าท่านดูหลายๆหลายๆพื้นที่หลายๆช่อง YouTube เนี่ย เหรียญสวยๆนะฮะ ถ้าไม่ผ่านการใช้งานน้อยเนี่ย ชุดหนึ่งหลายตังค์เลยท่านผู้ชมนะเป็นเฉพาะเหรียญเดียวนี้ก็ป่าเข้าไปสภาพเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยสภาพ เหรียญที่ติดอันดับเนี่ยโอเคท่านผู้ชมราคาแพงนะฮะราคาสูงเนาะ อ่ะจบนะ2ชุดชุดละ350ท่านผู้ชมฮะตรงนี้เนี่ย3แถวแล้วก็มาบวกตรงเนี้ยเมื่อวานนี้เข้ามาประมาณสัก500เหรียญนะท่านผู้ชมเดินทางมาจากหลายๆพื้นที่มารวมตัวกันเมื่อวานนี้ก็ประมาณสัก500เหรียญฮะตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณสัก รู้สึกจะ100กว่าเหรียญท่านผู้ชมสำหรับเหรียญ10 บาท ปีพ.ศ. 2540ฮะ นะปีพ.ศ. 2540ปาตัดสินใจกองเลยตรงนี้ก็เรียงคงจะเรียงไม่ไหวแล้วล่ะก็เรียงให้ดูกันแค่นี้ตรงกองนี้ก็ใช่นะฮะ เหลืออยู่ประมาณสัก100กว่าเหรียญใครอยากได้ฮะเหรียญละ20 บาทนะฮะ เหรียญละ20 บาท โอเคเนาะ นี่ปีพ.ศ. 2540 นะฮะเป็นเหรียญหายากติดอันดับรองท้ายๆแล้วแหละแต่บังเอิญได้รับความนิยมฮะได้รับความนิยมก็ กำลังเป็นที่จับตามองของชาวนักสะสมนะฮะ โอเคเนาะใครอยากได้เหรียญละ20 บาท เดี๋ยวเราข้ามมาดูกันตรงนี้ท่านผู้ชม ตรงนี้จะเป็นเหรียญ10 บาท2 สีที่ระลึก16 วาระฮะ ก็มีอยู่2ชุดเนาะ น้องก็จัดไว้2ชุดนะฮะอ่ะชุดหนึ่งก็ อยู่ที่ไม่ผ่านการใช้งานบ้างอะไรบ้างเนี่ยก็ ยังไงดีเอ่ยฮะ คลิปนี้ก็คงจะขายกันในชุดละอ่ะควบกล้ำกันเลยท่านผู้ชม ชุดละ800นะฮะวันนี้ปะปาให้800ปกติเลยก็900ประมาณนั้นนะฮะอ่ะเนาะประมาณนี้ท่านผู้ชมเป็นเหรียญที่คละระหว่าง ด้านบนเนี่ยแทบจะไม่ผ่านการใช้งานนะท่านผู้ชมสังเกตดูนะฮะ ปกติก็จะ900นะฮะคลิปนี้ปะปาขายให้800 800นะฮะท่านผู้ชม โอเคเนาะแล้วก็แถวล่างก็เช่นเดียวกันฮะ อันนี้คละฮะคละวาระโทษทีท่านผู้ชมคละของสภาพผ่านการใช้งานแล้วก็ไม่ผ่านการใช้งานเดี๋ยวราคาก็ลดหลั่นกันไปงั้นก็ไลน์มาถามน้องแอดมินเอานะฮะมีอยู่2ชุดฮะ ประมาณนั้นเนาะมีอยู่2ชุดสำหรับเหรียญ1 บาท ที่ระลึกนะฮะ ประมาณนั้นนะฮะมีอยู่2ชุด ท่านผู้ชมฮะอ่ะก็ เนี่ยท่านผู้ชม ปาปายังไม่ได้ตัดตอนแบ่งขายถ้าใครอยากได้เป็นเหรียญก็ได้นะสำหรับเหรียญกาญจนานะฮะเหรียญกาญจนาใครอยากได้เหรียญชุด1 สตางค์5 สตางค์10 สตางค์นี่เดี๋ยวปาปาจะทำคลิปให้นะฮะ เดี๋ยวปาปาจะทำคลิปให้สำหรับใครอยากได้3ชนิดราคาตรงเนี้ยเดี๋ยวปาปาก็ ให้น้องๆเขาแบ่งให้นะต้องการตรงนี้ปาปาก็แบ่งให้ได้นะฮะหรือว่าใครต้องการเป็นชุดเต็มๆฮะ250นะฮะ จาก1 สตางค์ที่เคยทำไว้จนไปถึงเหรียญ20 บาทนะฮะ เหรียญ20 บาทก็ประมาณนั้นนะฮะชุดละ250เนาะท่านผู้ชมฮะตรงนี้ มีทั้งเหรียญหายากแล้วก็เหรียญหาง่ายสำหรับเหรียญชุดปีพ.ศ. 2500 นะฮะภาพอาจจะไม่คมชัดเท่าไหร่เนาะเพราะว่าแสงไฟอาจจะไม่พอท่านผู้ชม เหรียญชุดปี 2500 ก็ประกอบไปด้วยรู้สึกจะเป็น5 สตางค์10 สตางค์25 สตางค์แล้วก็50 สตางค์มาจบที่ตัวท็อปฮะตัวหายากคือเหรียญ1 บาทท่านผู้ชม นะฮะปกติเมื่อก่อนโน้นปาปาจะขายเดียวๆพอแต่ปาปามาตัดสินใจเนี่ยมีมุมมองทำเป็นชุดขึ้นมาเนี่ยก็มีแฟนๆรายการตามหาแต่น่ากลัวน่ากังวลนิดนึงก็คือ จะมาจบที่เหรียญ1 บาทท่านผู้ชมเหรียญ1 บาทเขาเป็นเหรียญที่หายากนะฮะเป็นเหรียญที่หายากราคาซื้อขายเนี่ยเหรียญเนี่ยไม่ผ่านใช้เนี่ยท่านผู้ชมแต่หลักน่าจะจริงๆแล้วตก200เลยนะฮะผ่านใช้ก็เหรียญละ100แล้วแหละท่านผู้ชมนะ เหรียญละ100เลยทีเดียวสำหรับเหรียญที่ผ่านใช้นะฮะท่านผู้ชม อันนี้ก็ชุดสตางค์ชุดปีพ.ศ. 2500ท่านผู้ชม100 ป.ปาขายให้ชุดละ ป.ปาไม่มั่นใจว่าน้องก็ทำไป200หรือว่า150โอเคท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าป.ปาเพิ่มจำนวนชุดเหรียญแต่ละชนิดราคาขึ้นมาเนี่ยป.ปาก็อาจจะตก เหมือนกันนะฮะเรื่องราคาอ่ะป.ปาว่าน่าจะอยู่ที่250ถึง200ประมาณนี้แหละเพราะว่ามีตัวท็อปติดเข้ามาท่านผู้ชม เพราะตัวท็อปนั้นเป็นเหรียญหายากเนาะ ก็ใครที่อยากได้ชุดสตางค์ชุดนี้มีอยู่ชุดเดียวนะฮะก็ไม่มั่นใจเรื่องราคาเหมือนกันเดี๋ยวก็ลองไลน์มาถามน้องเนี่ยบินเขาเอาโอเคนะเนาะท่านผู้ชมฮะนี่ป.ปาแจ้งเกิดใหม่สำหรับตรงนี้ ลองดูนะฮะ ลำพังเหรียญอย่างนี้ก็ปกติก็พอจะหาได้นะฮะ แต่ตรงนี้ต้องผ่านการที่ป.ปาต้องมีความมั่นใจในการตรวจสอบเหรียญป.ปาไม่มั่นใจว่าถึงแม้จะสร้างชุดทำสำเร็จเนี่ยก็ยังติดยังกังวลอยู่ก็คือเหรียญ5 บาท 9 เหลี่ยมนะท่านผู้ชมนะเพราะกว่าจะเข้ามาทีนี่นานมากเลยฮะ มาผ่านบ้างไม่ผ่านบ้างประมาณนั้น โอเคเนาะเราตรงนั้นเดี๋ยวไปแก้ไขกันใหม่ตรงเนี้ยอ่ะป.ปาทำเป็นชุดสำหรับเหรียญ5 บาทที่เลิกใช้จ่ายในระบบหมุนเวียนกันไปนานแล้วแหละก็มี5 บาท 9 เหลี่ยมปีพ.ศ. 2515 พูดถึงเหรียญครุฑนะท่านผู้ชมฮะ แล้วก็มาเป็นครุฑปีพ.ศ. 2520 แล้วก็ 22 เป็นรูปแบบของครุฑเฉียงนะฮะ แล้วก็มาเป็นเหรียญครุฑผ่าหรือว่าครุฑตรงปีพ.ศ. 2525 นะฮะ ก็ประกอบด้วย5 บาท 9 เหลี่ยมครุฑปีพ.ศ. 2515 5 บาทครุฑเฉียง ปีพ.ศ. 2520 แล้วก็ 22 แล้วมาจบที่5 บาทครุฑผ่าปีพ.ศ. 2525 ชุดนี้ยังไงเอ่ยฮะ100 106 ปกตินะท่านผู้ชมฮะก็น่าจะชุดละ ชุดหนึ่งก็200 ประมาณ250นะเพราะว่ามาจัดเป็นชุดท่านผู้ชมชุดนี้ป.ปาขอดูตามสภาพผิวเหรียญแล้วก็ป.ปาขอ220 บาทแล้วกันก่อนนะท่านผู้ชมฮะแต่คลิปหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะฮะจริงๆราคาเนี่ยป.ปาอยากจะตั้งไว้ถึง250ฮะ ประมาณนั้นนะฮะ ใครอยากได้ฮะเอามีอยู่2ชุดชุดละ220 บาท โอเคนะฮะ ชุดละ220 บาท ราคาจัดส่งก็เพิ่มอีกน่าจะประมาณ40 บาทนะค่าจัดส่งนะฮะแต่ละครั้ง ใครสั่งของครั้งหนึ่งก็อ่ะป.ปา ให้น้องเขาเรียกค่าจัดส่ง40 บาทประมาณนั้นนะฮะโอเคเนาะใครอยากได้นะฮะใครอยากได้ก็ไลน์กันเข้ามา ใครอยากได้ก็ไลน์เข้ามาจบแล้วนะสำหรับ EP วันที่ 7 สิงหาป.ปามาขายเหรียญเป็น EP ที่ 69 เดินทางมาถึง EP ที่ 69 แล้วท่านผู้ชมเนาะก็ จบแล้วฮะ สำหรับเหรียญที่ รายการต่างๆที่ป.ปามาวาง สำหรับนำเสนอนี้จำหน่ายขายแบ่งปันหากไม่มีเหรียญที่ท่านผู้ชมต้องการนะก็ลองไลน์เข้ามาถามน้องแอดมินเขาดู ใครที่เข้ามาดูมาติดตาม ที่อยากจะได้เหรียญในช่องป.ปลาก็ ลองนะฮะลองเข้ามานะบางทีน้องก็จำไม่ได้ว่าเป็นท่านใหม่หรือว่าท่านเดิมๆก็สามารถ บอกน้องเขาได้นะฮะบางทีอยากต้องการอยากจะได้เหรียญอะไรประมาณนี้ก็ถามน้องเขาดูโอเคเนาะคลิปนี้ป.ปลามาขายเหรียญเป็น EP ที่ 69 ก็ จบแล้วนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยพบค่อยเจอกันใหม่คลิปนี้ป.ปลามาขายเหรียญฝากขอบคุณทั้งเจ้าของเหรียญ ฝากขอบคุณทั้งผู้มาแบ่งปันเหรียญในช่องป.ปลา ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆคนผู้ติดตาม ป.ปลาฝากขอบคุณไว้ในโอกาสนี้บัดนี้ คลิปหน้าพบเจอกันใหม่เนาะคลิปนี้ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ